ทุกคน ลืมทานแคลโคป้า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอีแคร์นะคะ รีบไปหยิบแคลโคป้ามาเลยค่ะ เนื่องจากว่าทำ activity ทุกอย่างแล้วแต่ว่าลืมแคลโคป้านะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเรายังสามารถกินได้ทันอยู่นะคะ เราก็ต้องอย่าลืมเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็เสริมวิตามิน แล้วก็เสริมแคลเซียม แล้วก็เสริมทุกๆอย่างให้กับตัวเองนะคะ ก่อนนอนเราก็จะต้องห้ามลืมค่ะ เกือบลืมไปแล้วเชียว นี่นะคะ เทลงไปเลย อุ้ยกลิ่นไอหวานมากเลย คนนะ แค่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะดื่มให้หมดแก้วแล้วก็ไปเข้านอนกันได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วก็เดี๋ยวจะไม่สูงนะ เฮ้ไปแล้วบ๊ายบาย